นี่ครับผมจิโปมนะครับ นี่ วิถีแบบบ้านๆ ได้จิโปม โดยการสักเสียม นี่ครับผม ตัวงามๆครับพี่น้อง นี่ ทันบ่พี่น้อง นี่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  ทันอยู่ครับทันอยู่ นี่ครับผม สักจิโปมด้วยเสียมนะครับ นี่ครับผม ใส่แล้วพี่น้อง นี่นี่ อืม นี่ครับ มาอีกแล้วครับ นี่ครับผม ใช่เลยพี่น้อง โอ้ ถอยกลับ นี่ครับผม สวยๆ นี่พี่น้อง เคยเห็นบ่ครับผมนี่ นี่คือบึ้งนะครับ เป็นบึ้งนะครับผม นี่ครับผมบึ้ง บึ้งใหญ่ ก็ หายากเลยครับพี่น้องถ้า เอาให้มันอยู่นี่แหละพี่น้อง ให้พี่น้องได้เห็นน้ำกันนะครับผมนี่คือบึ้งใหญ่นะครับ บ่ค่อยเห็นง่ายๆนะครับพี่น้องออกมาหากิน สุดยอดเลยครับบึ้งใหญ่ นี่ครับผม <laughs> ออกล่าย่ำค่ำคืนแล้วก็จะเจอ สิ่งแปลกๆนะครับผม นี่เป็นพี่เต่านะครับ พี่เต่า <laughs> จะกัดมือกันเด้ ป้าบ่ห้องบ่ออกได้ล่ะ พี่เต่าพี่เต่า อ๋อ บอกกวนบนดอกพี่น้องอ่ะอยู่นี่ละ กระดองแตกเบิดตัวนี่ นี่พี่น้องเบิ้ง เห็นไหมครับนะ นี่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  โอ้ อบอบนะครับ บ่เอานะครับผมเพราะ เพราะว่า มื้อนี้เขามาไต่จิโปมนะครับผม มาไต่จิโปมเขาจะบอกกบ นี่ครับ มาไต่อันใดต้องเอาอันนั้นครับ แต่มันสิบ่หมาน ปล่อยเพิ่นไปก่อนมื้อนี้ <laughs> กบ โอ้พี่น้อง เบิ่งครับ ปลาดุกใหญ่ โอ้ปลาดุกตัวนี้ โอ้ ว่ามันแข่เด้อพี่น้อง เบิ่งครับ ใหญ่แห้ง นะ โอ้ โถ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  ปอดโบโบ ใหญ่อีหลีครับพี่น้อง นี่นี่ ปลาดุกใหญ่ครับ บื้อ ใหญ่คักใหญ่เนี่ยเลย นะ เดี๋ยวจะซูมตรงพี่น้องนี่ ใหญ่เด้ มันเป็นหน่อยเด้ ไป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 แล้ว ใหญ่ครับ <laughs> กินบ่แซ่บบักรุ่น เรียบร้อยครับนี่ นี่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 พี่น้องหาหมูลง ครับ สวยงามครับ ครับ นี่พี่น้อง สวยงามอีกหนึ่งตัว นี่ งามๆครับ ส่วนนี้คือผลงานนะพี่น้องมึงครับผม สักข้าวเดียว ขอแต่ว่าให้ขึ้นมาขัน นี่ครับผม หากินแบบบ้านๆ ไต้จิโปมนะครับมื้อนี้